เริ่มเลยเราจะมารับ quest ไม่ดีโหลด รอแป๊บนึงนั่งรับเลยแล้วกัน นี่คืออยากลงดันมากมีใครก็ช่วยลงดันไหมแวกคือผมเก็บ
เฮ้ย
fragment เป็น 4,600 แล้วอ่ะ <laughs> ไม่มีใครพาลงดันกับผมเลยไม่มีใครให้ผมลงดันเลยโธ
นายะ เตรียมเผาก่อน
่ เตรียมพร้อมเริ่มจากฟาร์มผมไม่รู้ว่าผมเดามั่วๆเชื่อกัน
เนี่ย
คือว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนเอาเฮ้ย ก็ไม่รู้ว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหน
เนี่ย
งั้นเดาตรงขี้มันต้นไม้นี่แหละ อยู่ตรงนี้
เนี่ยช่วย
ตูมดักขี้
เนี่ยช่วย
อัพจ้า
ช่วยตีบอส
อู้ต่อยรัวๆตัวเนี้ย แก๊ก
เนี่ยช่วยตีบอสไฟตูหน่อยนะ
เฮ้ยนี่มันร้านถ้าใครอยากรู้กับผมได้ไหมเราไปดูกับเอ็นตัวคลิปมันนั้นเลยเนี่ยไปคลิปมันนั้นมีเลดช็อปอันนั้นในร้านอยู่มีทั้งหมดกลุ่มเลด3เรื่องทั้งหมด6เลด6ด้วยนะ ดิ้งดาวาบักอยู่กับคลิปนั้น คือผมมาฟาร์มเบี้ยวต่อดีกว่า แต่ละโมซิโดเก็ต อาเมตาเมแกโอเนยิบจับ
นะครับ
เลดสอง
ไม่มี
เลดจอจัดสอบปิสแม่งก็ยิงระบาด อย่าพอคิดแต่อยากไปโลกหนึ่งจังเลยวันนี้เราจะไปโลกหนึ่งกันวันนี้รอให้เพื่อนมาเชิญก่อนคือน้องผมครับรอแป๊บหนึ่งจนกว่ามันจะเชิญ หรือจะเชิญปะวะ เร็ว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  เชิญมายังเชิญมายังเชิญมายัง เชิญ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 
เจอแล้วจ้ะ
เชิญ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 มาเร็วกดเข้าไปเลยยืนยัน
เจอแล้ว
หวาน รอจนกว่ามันจะเข้าเสร็จ
นะจ๊ะเอาที่ด้วย
รอจนกว่ามันจะเข้าใส่ผมก็มานี่ถึงนี่แล้วครับเฮ้ยเราเลิกนี้หมดนี่อ่ะ
เนี่ยถ้า ไม่ได้ถ้ามาเจอผลพิษ
เอ้ ยน่านะ มาถึงนี่นะก็เราตอนนั้น เดี๋ยวเปิดหาคีโลขับเรือไปบอกว่ามันไม่ถึงเลยดูตั้งไกลตรงนู้นเลยโอ้ ปั๊บ
ยาน
skip ดีกว่า skip ดี
ไม่แก้แค้น
วันนี้ผมขับเรือจนว่ามัน
เฮ้ย 97เหลืออีก 3
เรา รู้อยู่เดี๋ยวผมขับมาถึงเกาะนี้เริ่มจากตัวที่ชาร์จแบตไป เหลือน้อยมาก ขับไปทั้งหมด เท่าไหร่วะ ขับไปทั้งหมด5 นาที
เร็วๆดิเหี้ย
โคตรนานจนกว่าจะมาถึงเอ้ยไม่ได้ดูบ่คือดูมัน มัวโมเซโมโซแป๊บแป๊บเรา มาถึงนี่เราจะมาช่วยเพื่อนฉันเราจะมาจัดการ ยาฮ่าฮ่าฮ่าตุ้ม
อันนั้นเรียกว่าฆ่าตัวตายเพราะว่ามัน
ไอ้แหลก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 เก็บบักเก็บบักอุกิตัน โอกีแดดเกิดเหม็นตดเหม็นไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวจะแดดมันจะแดดมันจะ ถ้าช่วยมาเสร็จแล้วจะลองไปโลกสองดิ ลองไป ดูดิลอง ไปหาดูดิมันจะมีบอสเฟงกี้อยู่จริงไหม
อ้าวฆ่าเพื่อนฉันแตกเหรอเจอนี่หน่อยเป็นไงเอาเป๊กเก้หน่อย
จะ ฆ่ามันตายเลย
อ่ะตัวเหม็นตดบัวมักบัวมักกูบัวมัก
มาก
อย่าเอาไปหากันดีกว่า
มึงต้องมัก
อย่ามายิงบาซูก้าบัวมัก
มึงต้อง มัก
แต่เวลาระเบิดเลยอาดาวะจัดให้ไปเลย
โอเค
ฉัน drop อีกแล้ว drop ทำไมฉันใส่อยู่น่ะ เนี่ยครับใส่อยู่
ป่ะ
รอบนี้ก็เรียบร้อยแล้วเราจะกลับไปโลกสองไม่รู้จะกลับไปยังไง ผมเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยมันพิมพ์ชื่อบ้าบ้าบอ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  ไม่รู้มันพิมพ์ชื่อบ้าบ้าบอบอไว้ทำไมไอ้ตัวเนี้ย โอ้ยเบคอน ตัวขี้ขี้โม้ที่สุดในโลกงั้นกลับไปโลกหนึ่งดีกว่า เราจะไปเกาะนี
เดี๋ยว เราจะไปเกาะผู้อิมเพลานะ
้ ตัว มาถึงนี่ได้เวลา ยก
เรารู้ไหมว่าทำไมเรา
อ้าว
ไปคู่อิมเพลา
อ้าว
รู้ไหมว่า
อ้าว
ทำไม
อ้าวไม่ให้พูดเด้อ
แต่รู้ไหมว่า
เราจะไปเกาะกลาง
ทำไมล่ะ
เราจะ
ทำไมเราต้องไปเกาะกลาง
ไปเกาะกลางเพราะว่า ไม่รู้ มันจะมีบอสแฟรงกี้ไหมเมื่อกี้ผมเห็นในบอสแฟรงกี้ในคลิป มันไปดูอยู่ที่ซ่อนผลเมื่อกี้คลิปนั้นเลยซ่อนผล ถ้ามีจริงเราเดี๋ยวลองคุยกับเกย์ดูคลิป สคริปต์ดีกว่าไหม อยากวันนี้เราจะมาดูผลว่าผลอะไรขายบ้าง เอ้พ่อหนุ่ม สกิบดี้ซาดับแท็กใช่ไหมฮะคนนี้เขาคุยยังไงฮะ มาดิเลยเอายิงใส่แม่งเลยมีผลอะไร
มีผลยังคิดจะในขายนะ
มาดูกันว่ามีผลมาอะไรมาขายบ้างมันไม่มีขายหรอกเพราะว่าผมมันชอบซื้อไปแล้ว
มีผลคิดจะในขาย
โอ้ผมรอที่นี่ได้เลยแน่ๆว่าผมอยากใช้อ่ะแต่ว่า ใช้ไปโคตรสกิลอะใช้มากๆก่อน โอ้หมดโอ้โหไม่ขายสักผลเลยขายกี่ผลมาลุ้นกัน
ผลแรกก็คือ
ผลแรก1 2 3 4 5 6 6ผลขายครับแม่งโคตรขี้เหร่เลย มีผลราคาทั้ง600,000 บาทเลยนะฮะ คือผลแซงนี่แหละผลแสนอะ ไปโลกสองแป๊บ เฉพาะผมที่จะไปโลกสองเพราะว่าผมจะไปดูไอ้บอสแฟงกี้หรือว่าบอสแฟงตดนั่นเองมันชอบตดปล่อยมันกินเหม็นโคตรเหม็นนะไปกินอะไรคูล่าเปล่า
กินโคลา
รอบนี้เราจะเข้ามาถึงนี่แล้วก็รอแป๊บนะแล้วก็ไปยังตัวที่คา
นายามันกินโคลาจริงนะ ยามัน ยา
โรงงานนั่นแหละนะ
มันใช่
ถึงแล้วเราจะไปเลือกทีมอะไรเดียว ทีมน้ำแดง
ทีมน้ำแดง
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงทั้งหมด2เสมอทีม มาลูกสองนี่ก็ตามปกติ ดีเราจะไปดูมุมคาเฟ่ ถ้าเรากดตายเราจะไม่ได้ไปที่คาเฟ่ คืออยากให้ใครพาลงดันบ้างหน่อยไหม
สวัสดี
ใครอยากให้ผมลงดันใครก็ได้พาลงดันคมฝากคอมเมนต์หน่อยนะคือชื่อเรียกยากมาก มีผลไม่มีผลอะไรขวายเลย อะจวบ ตัว ถ้าผมคิดซื้อนี้ขายว้าวเลย โหพันกว่าเลยเหรอ ไปต่อ คือผมอยากจะตายตรงนี้นะแต่มันเกิดอยู่ที่เดิมตรงนี้ที่บุกตายไปเมื่อกี้มันเกิดอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย มันทำ
ทุกคนจำคลิปได้ไหมคลิปเสน่ห์เวเนซันของอเล็กของอเล็กชื่ออะไรวะจำไม่ได้อันนั้นมันมีคลิปไอ้เขียวที่ถ่ายไว้อยู่คือถ่ายของจริงเลยนะ
มัน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมชาติเลยดูแป๊บเดียวหลายคนมากมากฮ่าแน่ใจก็ไปฆ่าดิครับ
ยัง ใครล่องหนอ่ะ
อ๋อปีกฆ่ากลุ่มนี้ด้วย
กากเวลกากากเวลกากากเลยเปิดเพลงที ลืมเลยว่าเราไม่เปิด
เปิดดิ ไอ้ เฮ้ยอ๋อเข้าใจแล้วคนหลอกไอ้สัตว์คนละหน โอ้โหเพิ่งเห็น โอ้ เสีย โอ้ใช่ ได้โปรดด่ามันไม่ให้หรอวะ มันไม่ให้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ตอนเราจะไปดูคาเฟ่ก่อนว่ามันมีอะไรซ่อนบ้างโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะพูดคน
ไม่อย่าไปบอกว่า please อย่าไปบอกว่า please
ทำไม
โอ้ยไม่เชื่อคำพูด เรามาด้านนี้เราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ว่าจะเจอบอสแฟงตัวไหมบอสแฟงตัวมันจะแอบแอบอยู่นี่ เขาจะเปิด PVP กัน อู้ เนี่ยเจอแล้วอ๋อแฟงกี้ ไอ้แฟงกี้มาเกิดตรงนี้เองลองคุยบ้างหน่อย
ฮะ คืออะไร
ใครอะแฮกเหรอ โถ่
เฮ้ย
โอ้ยหน่อย
ยายทำไมบอกอ่ะ
โถ่ อ๋อแท็กกดแท็กดิ ถ้ากดแท็กจะเป็นไง โอ้ยแหลก สุ่มหมูหักว่าดีไหม1,500 แฟกเมนต์ ด้วยอะไร
อะไรวะ Easy
1,500 fragment คืออะไรอ่ะ ผมเผลอไปกดแล้วอ่ะ 1,500 fragment ทุกคนคอมเมนต์หน่อยได้ไหมมันคืออะไร
ไหน
ไอ้ดำๆเนี่ย อ๋อไม่ใช่
คืออะไรไหน
คอมเมนต์กันหน่อยไอ้ผมบอกเขาบอกว่า1,500 fragment คืออะไร ใน Red Shop หรอ ไม่รู้มันคืออะไร1,500 fragment
แต่
โอ้ถ้า
ถ้ามันได้ผลช้างมาแหละ
ไม่ โอ้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใครก็ได้คอมเมนต์กันหน่อยได้ไหมมันคืออะไร แล้วแค่นี้เราก็จบแค่นี้คลิปเข้านี้ก่อนนะก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ